กราบสวัสดีเจ้า ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมตี้ฮักและเคารพทุกท่านเจ้า วันนี้มาปะกับเสียงต๋ามสายของเทศบาลตำบลบ้านกลาง ในเจ๊าวันจันทร์ตี้ 19 กรกฎาคม ปี๋พุทธศักราช 2564 วันนี้ตรงกับออก 10 ค่ำเดือน 10 เหนือนะเจ้า และก็ปะกับรายก๋านข่าว BK News ได้ทางช่อง YouTube ของตางเทศบาลตำบลบ้านกลาง วันนี้ข้าเจ้า ณชดาพร อ่องวิลาศ มาฮับหน้าตี้เป๋นผู้ดำเนินรายก๋านเจ้า และในเจ๊าวันนี้นะเจ้า ก็มีข่าวสารจากตางเทศบาลตำบลบ้านกลาง ได้มาพบปะอู้จ๋าประชาสัมพันธ์หื้อกับท่านผู้ชม และท่านผู้ฟังได้ฮับทราบกั๋นนะเจ้า ข่าวแรกนะเจ้า ก็เป๋นกิจกรรมของตางเทศบาลตำบลบ้านกลางในรอบสัปดาห์นะเจ้า ตี้จะได้มีขึ้นในห้วงระยะนี้นะเจ้า ในวันตี้ 19 กรกฎาคม ต๋อนเจ๊านะเจ้า 8 โมงเกิ่งก็จะมีก๋านประชุมเผยแพร่ผลก๋านดำเนินงานผังชุมชนเพื่อฮักษาพื้นที่เขียว แล้วก็แหมห้องประชุมนึ่งนะเจ้า ก็จะมีก๋านลงพื้นที่ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดละปูน ในก๋านมอบถุงยังชีพหื้อกับผู้พิการ และผู้ยากไร้ วันตี้ 19 ถึง 23 กรกฎาคม ในเวลา 10 นาฬิกาเป๋นต้นไปนะเจ้า จะได้มีก๋านอบรมโครงก๋านเพิ่มศักยภาพในก๋านป้องกั๋น และบรรเทาสาธารณภัยของนายกเทศมนตรี ผ่านระบบ Zoom Room วันตี้ 20 กรกฎาคม ในเวลา 8 นาฬิกา 30 นาที จะมีก๋านประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์บริการคนพิการ ครั้งตี้ 4/2564 เวลา 10 นาฬิกา จะเป๋นก๋านเข้าร่วมพิธีมอบธงธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อม และใบประกาศเกียรติคุณธงขาวดาวเขียว ประจ๋ำปี๋งบประมาณ 2563 เวลา 13 นาฬิกา จะเป๋นก๋านประชุมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ ผู้เกี่ยวข้องในก๋านจัดทำเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจ๋ำปี๋งบประมาณ 2565 ในครั้งตี้ 2 วันตี้ 21 กรกฎาคม เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที จะเป๋นก๋านเข้าฮับก๋านตรวจประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจ๋ำปี๋ 2564 หรือว่า LPA วันตี้ 22 กรกฎาคม ในช่วงบ่าย 2 โมง หรือว่า 14 นาฬิกา จะเป๋นกิจกรรมถวายเทียนพรรษา ณ วัดร่องซาว หมู่ตี้ 7 วันตี้ 23 กรกฎาคม เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที จะเป๋นก๋านจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาตำบลบ้านกลาง ณ บริเวณถนนกลางหมู่บ้าน หมู่ตี้ 3 บ้านขี้เหล็ก ตำบลบ้านกลางนะเจ้า ก็เป๋นกิจกรรมรายสัปดาห์นะเจ้า กิจกรรมของเทศบาลตำบลบ้านกลาง ตี้จะมีขึ้นในรอบสัปดาห์นี้นะเจ้า และวันนี้นะเจ้าเราก็มาถึงช่วงของอู้จ๋าประสาบ้านเฮากับนายกสอนอินแก้วนายกเทศมนตรีตำบลบ้านกลางนะเจ้า วันนี้ท่านนายกก็อยู่กับเฮาแล้ว สวัสดีเจ้าท่านนายกเจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องด้วยครับ
เจ้าวันนี้เฮาก็มาพบปะอู้จ๋ากับท่านนายกสอนนะเจ้าเป็นประจำทุกวันจันทร์นะเจ้าสำหรับประเด็นอู้คุยในวันนี้นะเจ้าก็จะเป็นสถานการณ์ปัจจุบันเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่ของตำบลบ้านกลางเฮานะเจ้าตีพบว่าพบเคสผู้ป่วยโควิด-19 ในพื้นที่บ้านกลางเฮานะเจ้า เพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัยและก็ความมั่นใจให้กับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านกลางเฮาเนี่ยนะเจ้า ทางเทศบาลเฮาเนี่ย
ครับ
ได้มีการดำเนินการอย่างใดเป็นเรื่องของเจ้าท่านนายกเจ้า
ก็ขอนำเรียนอย่างนี้นะครับคือการที่เราฟังข่าวคือข่าวบ่ได้กรองเนาะ บางครั้งเนี่ยก็มันก็เกินความจริงนะครับอย่างกรณี
เจ้า
นะครับมี พนักงานคนหนึ่งเนี่ยครับก็บ่ได้ แบบบ่ฮู้ตัวนะครับก็ ไปเที่ยวไปตามที่สถานที่ต่างๆเนาะเช่นเซเว่นก็ นะครับแล้วก็ไปตามตลาดต่างๆเองนะครับ พุ่นนะโพสไปแถว เขตป่าซางพุ่นเนาะไปถึงห้วยบางซ่านนะครับตะกี้ได้ปะกันนายก
เจ้า
ไอ้น้องเจดีนะครับแกกระโจมหูฟังก็เพราะอีน้องน่ากามาถึงเพ่นะครับ
เจ้า เจ้า
มันก็ การมันกลายเป็นการเผยแพร่นะครับทีนี้เขาก็ต้องในเมื่อเขาโหอย่างนี้แล้วนะครับพี่น้อง นะครับอย่างด้านการป้องกันเนี่ยทางเทศบาลเขาก็บ่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็จัดเจ้าหน้าที่ไปนะครับ ก็ไปสวอปเนาะ แม่ค้าในกาด
เจ้า
นะครับแล้วก็ทำความสะอาดพ่น น้ำยาเคมีเพื่อสะล้างนะครับก็ฝากไว้ตั้ง ผู้ที่จะจับจ่ายนะครับบอกว่าตลาดไหนนะครับในเขตเทศบาลกลางนะครับ ก็ท่านไปจับจ่ายตามปกติครับ บ่มีอย่างนะครับเพราะว่าเราก็ได้ทำความสะอาดแล้ว
เจ้า
ครับ
ก็เพราะว่าพนักงานตีทำงานตีอยู่อาศัยพักอยู่หอพักเองนะเจ้าตีอยู่ในเขตพื้นที่บ้านเฮาเนี่ยเปิ่นก็ได้รับเชื้อมาโดยที่เปิ่นบ่ฮู้ตัวตัวเพิ่นเองเนี่ยเปิ่นก็บ่ได้ไปในพื้นที่เสี่ยงมาแต่ว่าเปิ่นก็ทำงานแล้วก็เปิ่นก็ยังใช้ชีวิตตามปกติแต่ว่าเรื่องของการป้องกันตัวเก่าเนี่ยอาจจะละหลวมไปหน่อยก็เลยทำให้เปิ่นติดโควิดนะเจ้าแล้วก็ทีเนี้ยในเมื่อมันเกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลเฮานะเจ้าเนาะบ่ว่าจะเป็นในร้านสะดวกซื้อก็ดีหรือว่าในตลาดร้านค้าอย่างก็ดีทางเทศบาลเฮาเองเนี่ยนะเจ้าอย่างที่ท่านนายกได้นำเรียนไปเนาะว่าเฮาก็ได้มีการดำเนินการตามมาตรการต่างๆไปทำความสะอาดไปสวอปปอก้าแมก้า
ใช่ ครับ ครับ
ตีอยู่บริเวณนั้นตีถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะเจ้าและตอนเนี้ยคือสวอปแล้วผลออกมาเป็น
เป็นลบ
เป็นลบทั้งหมดนะเจ้า
เป็นลบครับ
ซึ่งก็สบายใจไปปะเลาะหนึ่งว่า
ครับ
ยังเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพ่อแม่พี่น้องประชาชนบ้านเฮาก็บ่ดีไว้วางใจนะเจ้าเฮาก็ต้องระมัดระวังตัวเก่าให้นักยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้ามีผู้ป่วยเกิดขึ้นในพื้นที่แล้วนะเจ้า แล้วก็เฮาก็บ่ฮู้ว่าจะมีรายต่อๆไปก่อดังนั้นนะเจ้าเฮาก็ควรที่จะระมัดระวังป้องกันตัวเก่าเป็นอันดับแรกจะดีที่สุดนะเจ้า
ครับ
และในส่วนของการดำเนินมาตรการป้องกันโควิด-19 นะเจ้าในพื้นที่สาธารณะอื่นๆ อย่างเช่น สถานประกอบการ ร้านอาหาร รวมไปถึงห้างสรรพสินค้า ตลาด หรือแม้แต่ภายใน ศูนย์กีฬาของเฮานะเจ้าท่านนายกเจ้าเฮาเทศบาลได้ดำเนินการมาตรการอะไรอย่างอยู่ของแล้วเจ้าตอนนี้
ครับ ครับเขาก็มีมาตรการป้องกันนะครับ ดูอยู่ทุกจุดนะครับบ่ว่าตลาดใหญ่ตลาดน้อยนะครับ ข้อสำคัญที่สุดนะครับ คือตัวของตัวเฮานี้นะครับ จะไปไหนไม่ไหนมันห้ามมาได้เนอะที่จะต้องไปจ่ายนะครับ
เจ้า
ไปจ่ายไปกินไปซื้อไปหา อันนี้ห้ามมาได้นะครับ มันเป็นกิจวัตรประจำวันของเรา เพราะฉะนั้นจะไปลืมนะครับ
เจ้า
แมสตัวนี้นะครับ ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์อันหนึ่งที่ไปไหนจะไปลืมใส่ป้องกันไว้นะครับ ก็ถ้าเข้าถึงบ้านนะครับ ก็ถอดนะครับ ถอดทิ้งนะครับ เพราะว่าเราไปตั้งนอกมาเราบอกฮู้ว่าเราไปรับเชื้อมาก่อ ถอดทิ้งอย่างผมเคยแนะนำนะครับ ถอดทิ้งถอดออกแล้วก็เก็บนะครับ เก็บแล้วก็ใส่ถุงนะครับ แล้วก็นำลง ทิ้งในถังขยะ
ที่แยกขยะ
ที่แยกขยะนะครับ
เจ้า
ก็นี่ก็เป็นวิธีป้องกันอันหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่างผมเขาเนี่ยนะครับ
เจ้า
ก็ได้เป็นบุคคลที่ออกนะครับ เป็นกลุ่มเสี่ยง <laughs> เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับตะกี้ก็ไป ประชุมที่ศาลากลางมาเนาะ
เจ้า
ก็ไปเจอนะครับ ไปเจอหลายๆผู้หลายๆคน มันก็คิดถึงตัวเก่าจะต้องป้องกันนะครับ เดี๋ยวเข้าบ้านก็ต้องถอดออกนะครับ เสื้อผ้าก็ใส่เครื่องซักผ้ารีบอาบน้ำนะครับเนี่ยเขาป้องกัน ในครอบครัวของเรานะครับ
เจ้า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ที่รุนแรงนะครับ ที่รุนแรงก็คือ ต้องระวังที่สุดคือครอบครัว
เจ้า
นะครับ ก็ฝากพี่น้องมาเฮาตัวนะครับ
เจ้าก็ถือว่าเป็นมาตรการป้องกันตัวเราเองนะเจ้าท่านนายกเจ้าว่าตัวเราเองเนี่ยหลีกเลี่ยงบ่ได้ที่จะต้องออกไปพบปะผู้คนหรือว่าจะต้องออกไปการไปงานไปตลาดไปซื้อของไปดำเนินชีวิตประจำวัน
ครับ แม่น ครับ ใช่ ครับ ก็ต้องระวังตัวเก่า
ก็ต้องระวังตัวเก่าเป็นอย่างดีที่สุดนะเจ้าเพราะฉะนั้นด้วยความปรารถนาดีจากทางเทศบาลตำบลบ้านกลางก็คาดหวังไว้ฮือพี่น้องประชาชนตำบลบ้านกลางของเฮาได้ป้องกันตัวเก่าด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาทุกครั้งที่ออกจากบ้านหมั่นล้างมือบ่อยๆ
ครับ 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 ครับ
เว้นระยะห่างกันนะเจ้าแล้วก็บ่ไปในสถานที่แออัดที่สำคัญก็ควรที่จะ เวลาเข้าไปใจ๊สถานบริการอะหยังต่างๆ ก็หื้อสแกนวัดอุณหภูมิแล้วก็
ครับแม่น
ลงทะเบียนโดยแอปพลิเคชันไทยชนะนะเจ้า
ครับครับ
เอาละเจ้า สำหรับช่วงอู้จ๋าประสาบ้านเฮากับนายกสอนอินแก้ววันนี้ก็เพียงพอเพียงเต้าอี้นะเจ้า
ครับ ครับทุกวันจันทร์เนาะ
ก็ต้อง เจ้าทุกวันจันทร์เฮามาปะกับท่านนายกสอนอินแก้วและผู้บริหารได้นะเจ้า
ครับ ครับ
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะเจ้า
ครับ
ต้องขอบพระคุณท่านนายกเจ้าสวัสดีเจ้า
ครับครับครับก็สวัสดีทุกคนนะครับครับสวัสดีครับ
เจ้ามาถึงข่าวจากตางส่วนราชการอื่นกันพ่องนะเจ้า ตางจังหวัดละปูนก็ได้ปิดช่องว่างการแพร่เชื้อของจังหวัดละปูน จะได้หารือร่วมกับภาคโรงงานและก็วางมาตรการรองรับป้องกันการระบาดของโควิด-19 ในพื้นที่ ได้รับการเปิดเผยนะเจ้าจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดละปูน นายวรยุทธ์ นวรัตน์ พร้อมกับนายแพทย์สุพล ตติยนันทพร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดละปูน ท่านอุตสาหกรรมจังหวัดละปูน แรงงานจังหวัดละปูน ผู้อำนวยการสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือ ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดละปูน ประธานสภาส่วนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการเข้าร่วมประชุมชี้แจงมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด-19 เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมา สำหรับสถานประกอบการและสถานประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่ละปูน เป็นการประชุมผ่านระบบการสื่อสารทางไกลหรือว่าวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ผ่านระบบซูมจากห้องประชุมหริภุญชัยศาลากลางจังหวัดละปูน ไปยังผู้บริหารและก็ HR ของสถานประกอบการทุกแห่งในพื้นที่ละปูน ซึ่งการประชุมในครั้งนี้นะเจ้าก็จะเป็นการมุ่งเน้นการสร้างความเข้าใจร่วมกันในการดำเนินการตามมาตรการที่ทางราชการกำหนดตามคำสั่งคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดละปูน อาทิเช่นสถานบริการที่มีการประเมินมาตรฐานผ่านโปรแกรม Thai Stop COVID Plus สำหรับสถานประกอบการทุก2สัปดาห์ การประเมินตัวเก่าของพนักงานก่อนเข้าทำงานด้วยโปรแกรมไทยเซฟไทย การบริหารจัดการของสถานบริการในการคัดกรองความเสี่ยงของพนักงานตึงก่อนเข้าทำงาน ก่อนวันหยุด รวมถึงการติดตามในระหว่างและหลังวันหยุด การสร้างความเข้าใจแนวทางปฏิบัติ กรณีที่พนักงานมีความเสี่ยงหรือปิ๊กมาจากเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด แล้วถูกกักตัวเป็นระยะเวลา 14 วัน การวางแผนประคองกิจการของสถานประกอบการ และวางแผน Bubble and Seal หากมีการแพร่ระบาดของโควิด-19 ในสถานประกอบการ รวมถึงการบริหารจัดการข้อมูลที่เกี่ยวข้องตามแนว Good Factory Practice นะเจ้า ซึ่งก็ถือว่า เป็นการหารือร่วมกันนะเจ้าระหว่างหน่วยงานภาคราชการนะเจ้าโดยเฉพาะคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดละปูนร่วมกับ โรงงานสถานประกอบการและสภาอุตสาหกรรมต่างๆนะเจ้า ตี้จะได้วางมาตรการร่วมกั๋นในก๋านแก้ไขปัญหาป้องกั๋นหรือว่าสกัดกั้นก๋านแพร่ระบาดของโควิด-19 ตี้อาจจะเกิดขึ้นในโรงงานได้นะเจ้า ก็ต้องคอยดูกั๋นต่อไปนะเจ้าว่าตางคณะกรรมการควบคุมโรคจะได้มีคำสั่งแล้วก็มีมาตรการใดๆเข้ามาเพิ่มเติมแหมนะเจ้า ถ้าหากว่ามีเพิ่มเติมก็จะได้นำรายละเอียดเหล่านี้มาแจ้งประชาสัมพันธ์ผ่านตางรายการ BK News กั๋นต่อไปเจ้า มาเถิงแหมข่าวนะเจ้า เกี่ยวกับเรื่องของก๋านย้ายสถานตี้ในก๋านฉีดวัคซีนโควิด-19 จากเดิมนะเจ้าตี้เกยแจ้งว่าจะได้ไปฉีดวัคซีนตี้ห้องประชุม อบจ. ละปูน ต๋อนนี้ก็ย้ายไปฉีดวัคซีนตี้โรงพยาบาลละปูน อาคาร 100 ปี๋ สธ. โดยจะเริ่มตั้งแต่วันตี้ 17 กรกฎาคมเป๋นต้นมานะเจ้า ซึ่งต๋ามตี้คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดละปูนได้เห็นชอบหื้อจัดสร้างโรงพยาบาลสนามแห่งตี้ 1 จ๋ำนวน 150 เตียง ณ โรงพยาบาลละปูน สาขาเวียงยอง เพื่อรองรับจ๋ำนวนผู้ป่วยตี้มีแนวโน้มเพิ่มนักขึ้น จากเดิมสถานตี้ดังกล่าวใจ๊เป๋นสถานตี้ฉีดวัคซีนป้องกั๋นโควิดหื้อกับประชาชน จึงได้มีก๋านปรับเปลี่ยนสถานตี้หื้อเหมาะสม สอดคล้องกับสถานการณ์ โดยโฮงบาลละปูนก็ได้แจ้งหื้อประชาชนตี้มีนัดหมายฉีดวัคซีน หื้อไปฮับก๋านฉีดวัคซีนได้ตี้โฮงบาลละปูน อาคาร 100 ปี๋ สธ. เริ่มตั้งแต่วันตี้ 17 กรกฎาคม 2564 เป๋นต้นมา ซึ่งก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตี้หมายเลขโทรศัพท์ 085 592 6311 095 198 8033 095 860 5655 และ 096 158 0988 นะเจ้า มาเถิงข่าวของโฮงบาลละปูนแหมข่าวนึ่งนะเจ้า ก็เป๋นข่าวเรื่องก๋านนัดฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มตี้ 2 มาโวยขึ้นนะเจ้า โดยวันนัดเดิมนะเจ้า วันตี้ 27 กันยายน 2564 ก็เป๋นวันนัดใหม่ในวันจันทร์ตี้ 30 สิงหาคม 2564 ส่วนผู้ตี้ฉีดวัคซีนเข็มตี้ 2 นะเจ้า ในวันตี้ 28 กันยายน ก็จะเลื่อนมาฉีดวันตี้ 31 สิงหาคม วันตี้ 29 กันยายน เลื่อนมาวันตี้ 1 กันยายน วันตี้ 30 กันยายน เลื่อนมาวันตี้ 3 กันยายน วันตี้ 1 ตุลาคม เลื่อนมาเป๋น 3 กันยายน วันตี้ 3 ตุลาคม ก็เลื่อนมาเป๋น 3 กันยายน วันตี้ 9 ตุลาคม และวันตี้ 11 ตุลาคม เลื่อนมาเป๋นวันตี้ 11 กันยายนนะเจ้า ซึ่งสำหรับผู้ตี้ฉีดวัคซีนในเข็มแรกตี้เดือนมิถุนายนผ่านไปแล้วนะเจ้า ต๋อนนี้ก็จะเป๋นก๋านนัดฉีดวัคซีนเข็มตี้ 2 แล้วก็จะเลื่อนเวลาหื้อเร็วขึ้นนะเจ้า ถ้าหากว่าท่านตี้ได้นัดหมายกับตังโฮงบาลละปูนแล้ว ก็จะมีข้อความหรือ SMS ไปแจ้งนะเจ้า หรือถ้าหากว่ามีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามได้ตี้หมายเลขโทรศัพท์ 095 592 6311 และ 095 198 8033 นะเจ้า แล้วก็เรื่องของวัคซีนแหมเช่นกั๋นนะเจ้า ก็เป๋นมติจากตี้ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ ต๋ามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ ในวันตี้ 12 กรกฎาคมตี้ผ่านมานะเจ้า มติก็มีก๋านออกมานะเจ้า บอกว่าก๋านหื้อวัคซีนโควิด-19 สลับชนิดกั๋น โดยเข็มตี้ 1 เป๋นวัคซีนซิโนแวค เข็มตี้ 2 ก็สามารถจะหื้อเป๋นวัคซีนแอสตราเซเนกา ห่างจากเข็มแรก 3 ถึง 4 สัปดาห์นะเจ้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในก๋านป้องกั๋นเชื้อกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้า หรือว่าสายพันธุ์อินเดีย โดยจะสร้างภูมิคุ้มกั๋นต่อเชื้อไวรัสหื้ออยู่ในระดับสูงได้เร็วนักยิ่งขึ้น ใกล้เคียงกับผู้ป่วย หรือว่าผู้ตี้ได้ฮับวัคซีนแอสตราเซเนกาสองเข็ม แต่ใช้ระยะเวลาสั้นกว่า สำหรับในกรณีผู้ตี้ได้ฮับวัคซีนเข็มตี้ 1 เป๋นวัคซีนแอสตราเซเนกา ก็หื้อได้ฮับวัคซีนเข็มตี้ 2 เป๋นแอสตราเซเนกาเช่นเดียวกั๋น โดยมีระยะห่างระหว่างเข็ม 12 สัปดาห์ตวยกั๋นนะเจ้า อันนี้ก็ตางโฮงบาลละปูนก็ได้แจ้งมติของก๋านประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ ต๋าม พ.ร.บ. โรคติดต่อ ซึ่งเป๋นก๋านประชุมเมื่อวันตี้ 12 กรกฎาคม ท่านฮับเข็มแรกเป๋นซิโนแวคแล้ว จะฮับเข็มตี้ 2 เป๋นแอสตราเซเนกาก็ได้นะเจ้า แต่ต้องทิ้งระยะห่าง 3 ถึง 4 สัปดาห์นั่นเองเจ้า มาเถิงข่าวจากโฮงบาลละปูนเช่นกั๋นนะเจ้า ตางโฮงบาลละปูนก็ยังคงเปิดหื้อบริก๋านป้ายเชื้อโควิด-19 สำหรับผู้ตี้มีอาก๋านไข้หวัด หรือเป๋นไข้นะเจ้า ซึ่งแพทย์ก็แนะนำบ่ควรตี้จะหาซื้อยามารับประทานเอง ถ้าหากมีอาก๋านก็หื้อฟั่งไปพบแพทย์ ทำก๋านตรวจคัดกรอง และก็ทำก๋านป้ายหาเชื้อโดยทันที ซึ่งนายแพทย์สุพล ตติยนันทพร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดละปูนนะเจ้า บอกว่า สำหรับผู้ป่วยโควิดนะเจ้า ตี้เป๋นรายใหม่นะเจ้า เป๋นพนักงานบริษัท ก็เกิดจากมาตรก๋านโรงงานและก็ระบบของส่วนสอบสวนโรคร่วมกั๋น โดยก๋านนำผู้สัมผัสเสี่ยงสูงตี้อยู่ในโฮงงานเดียวกั๋นนะเจ้า มาตรวจหานะเจ้า นอกจากนั้นเป๋นผู้เสี่ยงกลาง หรือเสี่ยงต่ำตึงหมด ซึ่งตางเจ้าหน้าตี้ก็ได้ลงพื้นที่เชิงรุก นำอุปกรณ์ในก๋านป้ายเชื้อพนักงานกว่า 100 ราย ซึ่งจ๋ำนวนของผู้ป่วยโควิดตี้ปรากฏนะเจ้า ก็ถือว่าเจ้าหน้าตี้ได้ทำก๋านตรวจป้ายในเชิงรุกนะเจ้า ซึ่งถ้าหากว่าย้อนไปดูผู้ป่วยโควิด-19 ของวันตี้ 14 กรกฎาคมตี้ผ่านมา ตี้ยังบ่ทราบตี้มาของก๋านติดเชื้อ ตางเจ้าหน้าตี้สอบสวนโรคก็ได้ตั้งสมมติฐานว่า อาจจะมีก๋านนำเชื้อมาจากภายนอกจังหวัดละปูน จากไทม์ไลน์โดยละเอียดของผู้ป่วยตี้ผ่านมานะเจ้า ก็มีกิจวัตรประจ๋ำวันตี้คล้ายกั๋น คืออยู่ระหว่างตี้พักและก็โรงงาน ในส่วนของแม่ก๊าตี้อยู่ในอำเภอป่าซาง จะมีสถานตี้พัก แล้วก็สถานตี้ไปซื้อสินค้าแล้วนำไปจำหน่ายบริเวณตลาดแล้วก็หน้าวัด ซึ่งขณะนี้ก็ยังบ่ทราบว่าคนตี้แพร่เชื้อหรือเกิดก๋านติดเชื้อจากตี้ใดนะเจ้า แต่อาจจะเกิดจากก๋านติดเชื้อในสถานตี้ตี้มีก๋านรวมตั๋วกั๋นเป๋นจ๋ำนวนนัก หากประชาชนมีอาก๋านไข้ มีน้ำมูก หรือบ่สบายตั๋ว ก็ขอหื้อฟั่งไปพบแพทย์เพื่อทำก๋านตรวจคัดกรอง แล้วก็ทำก๋านป้ายเชื้อโดยทันที บ่ดีซื้อยามารับประทานเองนะเจ้า ซึ่งตางสาธารณสุขก็ได้ก๋ำหนดเก๋ณฑ์ในก๋านป้ายเชื้อโควิด-19 หรือว่า PUI จะต้องมีอาก๋านเหมือนไข้หวัด จึงจะสามารถฮับก๋านป้ายเชื้อโควิด-19 ได้โดยทันที สามารถเข้าฮับก๋านตรวจได้ตี้จุดหื้อบริก๋านตรวจโควิด-19 ตี้โฮงบาลละปูน ในวันจันทร์เถิงวันศุกร์ โดยเปิดหื้อบริก๋านในเวลา 8 โมงเจ๊าเถิง 2 ทุ่มเกิ่ง ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ก็เปิดหื้อบริก๋านตั้งแต่เวลา 8 โมงเกิ่งเถิงเตี้ยงวันนะเจ้า สำหรับท่านตี้อาจจะไปในพื้นที่เสี่ยงนะเจ้า หรือว่าไปในพื้นที่ตี้มีคนจ๋ำนวนนัก แล้วก็มีอาก๋านเป๋นไข้ เหมือนอาก๋านไข้หวัด แล้วก็มีไข้นะเจ้า ก็หื้อสันนิษฐานไปก่อนนะเจ้าว่าอาจจะได้ฮับเจื้อ หรือว่าอย่างใดก็ควรตี้จะฟั่งกักตั๋วเก่า หรือว่าดูแลตั๋วเก่าอย่างใกล้ชิด แล้วก็ฟั่งไปพบแพทย์นะเจ้า เพื่อตี้จะขอฮับก๋านตรวจคัดกรองโควิด-19 ได้ตี้โรงพยาบาลละปูนนะเจ้า เอาละเจ้า สำหรับวันนี้เวลาจากเสียงต๋ามสาย แล้วก็รายก๋านข่าว BK News ก็หมดเวลาลงแล้วเจ้า ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านตี้ได้ติดต๋ามฮับชมและฮับฟัง วันนี้ข้าเจ้า ณชดาพร อองวิลาส ผู้ดำเนินรายก๋าน ต้องลาไปก่อน ปะกั๋นได้ใหม่ในวันพูกเวลาเดียวกั๋นนี้เจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า